รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการเมืองไทยเมืองเกษตร on tour นะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับกลับมาชมภาพบรรยากาศเก่าๆนะครับของรายการที่พาทุกท่านนะครับลงพื้นที่ไป ของภาคตะวันออกทั้งหมดเลยนะครับว่าจะมีภาพประมวลภาพเก่าๆบรรยากาศสวยๆสวยๆงามๆนะครับในการถ่ายทำที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่างภาพนะครับของเราคู่ใจนะครับน้องแบงค์ของเรา สวัสดีครับนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสถานที่นะครับที่ถูกต้องตาต้องใจนะครับในการที่จะไปถ่ายทำรายการเมืองไทยเมืองเกษตรนะครับวันนี้ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดสามที่ด้วยกันนะครับสำหรับที่แรกนะครับก็ ที่สำคัญที่เราไปถ่ายกันนะครับน้องแบงค์นะครับที่จังหวัดชลบุรีโอ้โหบอกเลยว่าที่นี่นะครับเขาทำเเรื่องของทางด้านการเกษตรในเรื่องของ
ใช่ครับ
ดาวไร้ดินนี่ดาวไร้ดินเป็นอย่างไรนะครับบอกเลยว่าที่นี่นะครับเขามีวิธีการปลูกนะครับ ดาวไร้ดินก็คือการปลูกดาวเรืองแบบลอยฟ้านั่นเองโดยที่ไม่ได้สัมผัสดินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นการปลูกแบบ
อ่ะ
ไฮโดรโปนิก
นี่นะฮะ
ผ่านท่อที่มีน้ำไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับผมเนี่ยนะฮะก็เป็นที่สนใจนะครับสำหรับ เกษตรกรที่จะนำไปปรับใช้ในการปลูกดาวเรืองนะครับในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วความรู้สึกที่น้องแบงค์เป็นช่างภาพเนี่ย ที่ไปถ่ายทำเนี่ย ที่นี่เป็นไงบ้างความรู้สึกตรงนี้ที่ได้เข้าไปถ่ายทำตรงนี้
ก็รู้สึกว่า มันแปลกใหม่ดีครับเพราะว่า
ครับ
การปลูกแบบไฮโดรโปนิกส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเคยเห็นมานะครับ
อืม
มันก็จะเป็นการปลูกผัก
อ่า
ผักสลัดอะไรพวกเนี้ยครับ
คือ
แต่อันนี้เป็นการปลูกดอกดาวเรือง
อืม แบบ เราเราเห็นวิธีการทำของเขาเนาะ
ใช่ครับ
ว่ามีการวางท่อน้ำมีการวางตาข่ายแบบคือการที่แบบเขาปลูกแบบไม่สัมผัสดินอ่ะเออแล้วก็สามารถสร้างมูลค่าได้ แบบ สองเท่าใช่ไหมฮะดอกสวยดอกใหญ่ตรงนี้นะครับแต่ผมอยากจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศเก่าๆกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศเก่าๆดีกว่าเนาะน้องแบงค์เนาะ
ใช่ครับ ได้ครับผม
ครับผมไปชมกันเลยครับ ที่บอกว่า ดอกใหญ่สุดเนี่ย เกือบเท่าเท่าฝ่ามือได้เลย
ใช่ครับประมาณแผ่นซีดีอะครับผมเคยใช่ครับใช่
แผ่นซีดีแผ่นซีดีครับท่านผู้ชมแผ่นซีดีนะฮะที่เราฟังเพลง
ใช่ครับ
ใหญ่ขนาดนั้นเลย
ครับผม
นี่นะฮะเดี๋ยว คุณพี่เสกสรรก็จะพาผมลงพื้นที่เนาะ
ได้ครับได้ครับไปดู
ไปดูวิธีการปลูกไปดู ขั้นตอนหรือว่าอุปกรณ์ในการปลูกแบบ ดาวเรืองไร้ดินจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวพี่เสกสรรและผมจะพาท่านผู้ชมลงพื้นที่ ด้านหลังของเรานี่เองคือ
ครับผม
คือแปลง
ใช่ครับใช่
คือแปลงดาวเรืองครับไปกันเลยครับ กับสำหรับอุปกรณ์ในการทำแปลงดาวเรืองแบบไร้ดินเนี่ยมีอะไรบ้างครับอุปกรณ์ตรงนี้ครับพี่
ครับ ก็คือหลักๆเนี่ย
อ่า
สิ่งแรกเลยก็คือต้องมีโรงเรือนก่อน
ครับ
นะครับ
อืม
ตัวโรงเรือนเนี่ยก็คือช่วยป้องกันในเรื่องของโรคแมลง
ครับ
นะครับแล้วก็ ฝน เพราะดาวเรืองเนี่ยถ้าโดนฝนมากๆดอกก็จะเสีย
อืม โรงเรือนเนี่ยฮะที่เราอยู่ข้างในเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืม
ตัวนี้โรงเรือนอันนี้อยู่ความกว้างหกคูณสิบสองเมตร
ครับ อืม ฮะ
นะครับ ส่วนอันที่สองที่ตามมาก็คือ
ครับ อืม
ระบบการปลูก
เนี่ยนะฮะ
นะครับคือเราใช้เป็นท่อ พี วี ซี แทน
ครับ
นะเพราะว่าถ้าเป็นรางปลูกโดยทั่วไปเรามองว่าหนึ่งคือณปัจจุบันมันยังไม่มีรางใหญ่ๆขนาด
ครับ
มันเป็นแต่รางปลูกผักสลัดซึ่งมันเล็ก นะเราก็เลยเลยดัดแปลงใช้ท่อ
อืม
พี วี ซี แทนซึ่งมองว่ามันค่อนข้างทนแล้วก็ราคาไม่ได้ไม่ได้สูงมาก นะครับมันเหมือนที่บอกครับคือว่ามันมันใช้แรงงานค่อนข้างน้อย
อืม อืม
เพียงแต่ว่ามันลงทุนในเรื่องของของโรงเรือนในขั้นแรกเนี่ยค่อนข้างสูง
ครับ อืม
นะครับ แต่พอคืนทุนแล้วทุกอย่างมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับมันก็เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องไปจ่ายจ่ายทุกปีทุกปีเหมือนที่ปลูกดินหลัก
ถือว่าคุ้มค่านะฮะตรงนี้
คุ้มครับมองว่าคุ้มค่า
วิธีการลงทุนวิธีการคิดโอ้ยพอทำออกมาจริงๆเห็นผลจริงๆเลย
ครับ ใช่ครับใช่แล้วมันเป็นเป็น
อ่า
ผลผลิตที่
อืม
ลงทุนแล้วมันคุ้มค่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับซึ่งมันมันมันมองแล้วว่ามันยังสามารถไปได้อีกไกลถ้าถ้าเป็นระบบอย่างนี้นะ
ครับ อืม ครับ
ครับผมก็คือถ้าถ้าเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าอยาก
ครับ
มีความรู้
อืม
หรือว่าอะไรก็ตามแต่สามารถเข้ามาเที่ยวชมนะครับที่สวนของเราได้นะครับยินดีให้ให้คำปรึกษานะครับหรือว่าคำแนะนำต่างๆที่
อืม ครับ อืม
ที่พอจะแนะนำได้เราก็ยินดีนะครับหรือจะเข้าไปดูใน Facebook
ครับ
นะครับแสงจันทร์ออคิดฟาร์มได้เลยนะครับก็คือสามารถพิมพ์เข้าไปแล้วก็เข้าไปดูดูข้อมูลหรือดูกิจกรรมดูอะไรต่างๆที่เราเรามีไว้ในนั้นได้ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์
อืม
แปด สองนะครับหกเก้าสองหกสามเก้าห้าครับผมเสกสรรนะฮะ
อืม อืม
ครับผมยินดีครับยินดีให้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำครับ
โอ้โหท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นะครับได้พาท่านผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศเก่าๆเนาะ
ใช่ครับ
บอกเลยว่าการดูแลการปลูกของเขาเนี่ยดีมากเลย
ใช่ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ
นะฮะ อืม
ในที่ที่ที่เราไปถ่ายทำมาเนี่ยครับ
ครับ
เขาไม่ได้ทำแค่ดาวเรือง
ใช่ใช่ใช่
เขามีกล้วยไม้
ถูกต้องนะฮะ
เขาปลูกกล้วยไม้ด้วยครับ
ครับผมเพราะว่าลูกเขานะฮะคือเป็นการสานต่อจากพ่อนะครับ
ใช่ครับ
ลูกปลูกดาวเรืองนะครับคุณพ่อก็
ปลูก
ทำในเรื่องของ
กล้วยไม้
ฟาร์มกล้วยไม้
ใช่ครับ
นี่ตรงนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปสัมผัสภาพบรรยากาศนะครับของฟาร์มกล้วยไม้ ที่คุณพ่อ เอ่อคุณพ่อเสนอเนาะ
ใช่ครับคุณพ่อเสนอ
อ่าเขาเขาได้ปลูกกล้วยไม้แล้วก็ นำกล้วยไม้เนี่ยไปส่งออก ขายได้ดีเลยนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าที่ได้สัมภาษณ์เขานะฮะเขาก็ได้เอ่อเอาไปส่งให้กับโรงแรมด้วย ตรงนี้
ก็จะมีหลายที่ครับ แต่ส่วนใหญ่
อืม
ที่ คุณลุงเขาบอกมาก็จะเป็นโรงแรมนะครับ
อืม ใช่นะเพราะว่าเขาลงทางโรงแรมเนี่ยเขาก็จะไปประดับตกแต่งนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเพื่อความสวยงามตรงนี้นะครับส่วน
ใช่ครับ
ที่ วันนั้นที่ไปถ่ายเนาะ ชอบมากเลยครับกล้วยไม้ของเขามีหลายสายพันธุ์มากนะฮะมีหลากหลายสีแล้วก็วิธีการปลูกของเขาเนี่ยคือโอ้โห เป็นพื้นที่ที่กว้างมาก ตรงนี้นะฮะแล้วก็การให้น้ำการให้ปุ๋ย ก็ ดีมากเลย
เขาบอกรายละเอียดเราได้ครบถ้วนมาก
อืม ตรงนี้นะฮะ ก็สามารถ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจในเรื่องของการปลูกกล้วยไม้เนี่ยนี่ครับ บอกเลยว่าต้องอ่าพูดคุยกับคุณลุงเสนอได้ตรงนี้นะครับเขาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
ใช่ครับ
บริเวณแถวอำเภอบางละมุงตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศนะครับ อ่าเป็นภาพประมวลภาพเนาะจากที่เราไปลงพื้นที่ถ่ายมา
ใช่ครับ
ตรงนี้นะครับว่าภาพบรรยากาศตอนนั้นนะฮะที่ไปถ่ายเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับแล้วแปลงแปลงของการปลูกกล้วยไม้ตรงเนี้ยครับเรา เราต้องมีการเว้นระยะหรือว่าการแบ่งล็อกยังไงบ้างอืม
ก็มีเว้นระยะไว้ช่องเดินประมาณเม็ดคูณเม็ดแล้วกันเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก็เป็นช่องไฟให้เดิน
ครับ
ไม่งั้นเราจะเดินตัดดอกไม่ได้
อื
ให้เว้นประมาณแขวนสี่แถว
ม อืม
แล้วก็เว้นทักเม็ดหนึ่ง เนี่ยแล้วไว้ช่องเดินเม็ดหนึ่งประมาณ
อืมครับ ครับเอ๊ะเมื่อกี้คุณลุงบอกว่าเอ่อ เราตัดดอกขายด้วย
ใช่
ขายต้นก็ขาย
ต้นก็ขายครับ
อ๋อแต่ว่าดอกเนี่ยเราตัดส่ง ที่ไหนบ้างครับ
ก็มีตลาด
อืม
ของสัตหีบแล้วก็พัทยา
อืม อืม
มีแม่ค้าคนกลางเขาจะ รับทุกวันวันโกน
ครับ
เขามีเท่าไหร่เขาก็ไม่อันเขาก็รับ
อืม
แบบเหมือนเขาก็ไปจัดกระถางบ้างไปกำเป็นดอกไม้ไหว้พระ
ครับ อืม ครับหลังจากที่เดินไปหลายจุดตรงนี้นะครับโอ้โห ตรงนี้บอกเลยว่าอากาศเย็นมากคุณลุงครับทำไมถึงต้องเปิดน้ำเพื่อ อให้กล้วยไม้ในช่วงเวลานี้ครับ
จะได้ลดความร้อนของกล้วยไม้ฮะ
ครับ
เราจะได้อากาศได้เย็นแล้วกล้วยไม้จะสดชื่น
อืม ครับแล้วการให้น้ำเนี่ยในช่วงนี้เราต้องให้เราต้องรู้เวลาไหมครับว่าควรให้กี่นาที
ประมาณสิบห้านาทีก็พอแล้วฮะ
สิบ สิบห้านาที
ใช่ครับ
สำหรับช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยงฮะ
ช่วงเที่ยงและในช่วงเช้าอะครับเราให้กี่นาที
อ่า ก็ก็ประมาณสิบห้านาทีเท่ากันใช่ครับ
สิบห้านาทีเหมือนกันเท่ากันตรงนี้
เท่ากันนะ
นะฮะเพราะทำไมถึงให้สิบห้านาทีอะครับ
คือ ก็มากไปมากไปไปก็ได้ฮะมันก็เปลืองน้ำ
อืม อืม อ๋อ นึกว่ากลัวกล้วยไม้กล้วยไม้เสียเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่จริงๆแล้วก็ให้ให้เลยได้นิดนึง
ใช่ใช่ฮะ ได้เลยได้ครึ่งชั่วโมงก็ได้
อืม
เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีเมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
เอาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับก็ผ่านไปสองที่ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวไร้ดินนะครับแล้วอะไรอีกที่หนึ่งครับ
กล้วยไม้ฟาร์มกล้วยไม้
อ่านะครับ
ของคุณลุงเสนอ
ของคุณลุงเสนอแล้วก็ของคุณลูกนะครับอ่าก็คือคุณเสกสรรนั่นเองนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเราพาท่านผู้ชมนะครับไปพื้นที่แปลงเกษตรที่จังหวัดชลบุรีกันแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเรากลับมาที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
กับฟาร์มจันเรืองโอ้โหบอกเลยว่าที่นี่นะครับเขาทำเรื่องของการเกษตรแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับนำมาปรับใช้ในการเกษตร สุดยอดเลยที่นี่เป็นไงบ้างคุณแบงค์
ที่นี่นะครับ
อ่า
คุณพี่เขาก็ เรียนจบวิศวะมานะครับ
อ่า อืม
แล้วทีเนี้ย
อืม
ในการ ทำสวนทำเกษตรของเขาเนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ สั่งรดน้ำให้น้ำด้วยแอปพลิเคชัน
อืม อืมเพราะว่าวันนั้นนะที่เห็น คุณคุณ ก็
พี่นัทคุณพี่นัทครับ
พี่นัทเนาะพี่นัทอ่าเขาแบบถือโทรศัพท์เนี่ยสามารถสั่งการด้วยโทรศัพท์ได้เลยเปิดน้ำเหวี่ยงได้เลยสุดยอดมากเลย
เกือบทุกอย่าง
อ่านะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟอุณหภูมิ
อืม
หรือว่าแอร์
ครับ
เขาก็ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยแหละครับ สั่งการได้ทุกอย่าง
แล้ว แล้วแล้วเนี่ยพี่เห็นเห็นในส่วนของที่เราเดินเข้าไปในเอ่อแปลงผักผักไฮไฮโดรโปนิกเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเข้าไปตรงนั้นเขาใช้เทคโนโลยีในการสั่งการแสงไฟได้ด้วยปรับอุณหภูมิของไฟได้ด้วย
ใช่ครับ
ตรงนั้นน่ะก็คือสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับแล้วที่เอ่อเห็นอีกอีกอย่างหนึ่งคือเอ่อการใช้เอ่อวงจรวงจรวงจรในการสั่งการรถตัดหญ้าอ่าวันนั้นก็ก็ก็ให้พี่นัทเนาะได้ได้
ใช่ใช่ สาธิต
สาธิตให้ดู
ใช่ครับ
นะครับก็ตัดหญ้าได้ดีมากเลยนะครับเขาบอกว่าเลยว่าเขาทำเองทุกขั้นตอนนี่ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูภาพบรรยากาศช่วงที่เราลงพื้นที่ถ่ายทำกันเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างตรงนั้นนะครับไปชมกันเลยครับ
ครับผม
อย่างแรกก็คือเป็นการเขียนโปรแกรม
อืม ครับ
เช็คค่าต่างๆในสวน
อืม
โดยใช้โปรแกรมที่เราควบคุมผ่านอุปกรณ์ต่างๆอย่างนี้ครับแล้วก็การควบคุมการตัดหญ้าการรดน้ำการพ่นยา
ฮะ อืม อืม
ผ่านมือถือหรือว่าผ่านตัว
อืม
control
ครับ
อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นนอกจากความรู้ background ที่เรามีแล้วก็ไปขวนขวายหาจากอินเทอร์เน็ตบ้างไปเข้าอบรมบ้างไป
อืม
take course เรียนบ้างก็เอามาประยุกต์ใช้กันตรงนี้ครับก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับมันช่วยให้เราประหยัดประหยัดแรงงานประหยัดเวลามีเวลามากขึ้นจากแต่ก่อนที่ทำทุเรียนอย่างเดียวตอนนี้ก็จะเป็นเป็นปลูกผัก
อืม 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 ครับ อืม
นะครับเป็นเพาะกล้าขายเป็นทำปุ๋ยทำอะไรใช้เองนะครับ
อืม อืม
ก็ทุกอย่างมันเสริมกันหมด
อืมแล้วภายในในสวนของเราเนี่ยเราได้ทำการเกษตรอะไรบ้างปลูกอะไรบ้างครับแต่อธิบายให้ฟัง
ประมาณนี้ครับ อ๋อ อ่ะพื้นฐานตอนแรกที่ที่ที่ทำเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นทุเรียนเป็นหลักทุเรียนกับมังคุดนะครับแต่ตอนนี้ที่ผมทำก็จะมีพวกผัก
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
ทั้งผักสลัดนะครับผักสวนครัวทั่วไปแล้วก็ผักที่เป็นสมุนไพรมีกลิ่นหอม
ครับ
จะเป็นโรสแมรี่เป็นมิ้นท์นะครับอย่างเงี้ยเป็นหญ้าหวาน
อืม อืม
นะครับหลายๆอย่างที่เราทำแล้วก็ทำต้นกล้าขาย
ครับ
เพาะพันธุ์ขาย
อืม
อะไรเงี้ยพวกสมุนไพรกระเจี๊ยบเขียวอะไรเงี้ยครับก็ทำทำไปเรื่อยๆมีผักเคลนะครับที่เขาว่าเป็นสุดยอดแห่งผัก
ครับ อืม อืม ครับ
ก็ทำ
อืม
แต่พวกเครื่องตัดหญ้าที่เราต้องมาทำรถตัดหญ้าเอง
อืม
เราต้องมาทำต่างๆ
อืม
เองเนี่ยมันเหนื่อยเราทดลองมันผิดมันถูกบางทีเชื่อมไม่ได้ไม่ได้รูปมั่ง
ครับ
เข้าล็อกกันไม่ได้บ้างนะครับประมาณนี้แล้วก็ลองผิดลองถูกกันอยู่หลายครั้งเขียนโปรแกรมหาจุดผิดพลาดอีก
อืม อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ออกมาง่ายๆ
อื
ประมาณนี้ครับ
มในส่วนของเอ่ออุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ภายในสวนเนี่ยครับที่เป็นเครื่องทุ่นแรง
ครับ ครับ
เวลาเราไม่สะดวกหรือว่าเราติดธุระอะไรอย่างเงี้ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับตรงนี้
มันก็จะมีแรกๆก็จะเป็นการ
อา
ควบคุมการเปิดปิดน้ำในสวนเนาะที่
อืม
ที่ผมทำขึ้นมาแล้วก็คิดว่าใครๆก็สามารถทำเองได้ด้วย
อืม อ๋อ
ประมาณนี้เป็นอย่างง่ายนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีมีมีตัวอย่างครับมีครับ
มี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 มาให้ดูครับเชิญครับ
นี่ครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
อืม ครับ
อันนี้มันเขาเรียกว่าตัวเปิดปิดน้ำอัตโนมัติเนาะ
อ่า ครับ
ซึ่งอันเนี้ย
อืม
หาซื้อเองได้
อืม
คือซึ่งซึ่งไม่ต้องเป็นมีความรู้ทางช่างหรือเป็นวิศวกรก็ทำเองได้ครับ
ครับ
อันนี้จะสามารถเปิดปิดน้ำในสวนได้นะครับแล้วก็สามารถเช็คอุณหภูมิความชื้นได้ถ้าเป็นเกษตรกรแต่ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาก็เปิดปิดไฟเปิดปิดอะไรเงี้ยได้นะครับ
อืม ครับ อืม ใช่ปกปกติถ้าเกิดตามสวนต่างๆก็จะเป็นแค่สวิตช์ปิดเปิดอย่างนี้เฉยๆอืม
ใช่ใช่ครับแต่ผมก็จะมีตัวนี้เข้ามา ตัวนี้เข้ามาสั่งการอีกทีหนึ่งแล้วก็แค่ง่ายๆเอาเอาสายไฟก่อนที่จะเข้า
ครับ อืม
เข้าไปที่ตัวเป็นสวิตช์อะ
อืม
เอาตัวนี้ไปคั่นกลางไว้แล้วอันนี้เขาจะทำหน้าที่เป็นตัด
ครับ อืม
ตัดเปิดปิดนะครับโดยที่เราสามารถสั่งการผ่านมือถือสั่งการไปที่เขา
อืม ครับ
สั่งสั่งสั่งที่เขาเปิดปุ๊บเขาก็จะจ่ายไฟเข้าระบบอัตโนมัติมันก็สามารถเปิดปิดน้ำได้นะครับอันเนี้ย
อืม อืม อืม
เช่นเช่นว่าถ้าตอนนี้เราคิดว่าเครื่องเขาให้แสงไฟน้อยไปเราก็สามารถ
อืม อืม
สั่งเปิดเปิดปิดไฟได้
อันนี้คือเราดูจากโปรแกรมนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยเราเปิดปิดหลีเราเปิดปิดได้
อืม เรานั่งทำงานอยู่ในบ้านอยู่ที่ไหน
อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเขาก็จะหลีอย่างเงี้ย
อื
อ่าเราก็จะดูสมมุติเราทำงานที่อื่นอยู่แล้วเราอยากรู้ว่าผักของเราตอนเนี้ย
ม อืม
condition ต่างๆหรือคุณสมบัติต่างๆที่ให้กับเขาว่ามันมัน พอเหมาะพอควรไหมเราดูได้จากมือถือตรงนี้นะครับค่าความชื้นอุณหภูมิแล้วก็แสงอย่างเงี้ย
อื ม อืม วิธีการดูแลปลูกผักแบบเนี้ยดูแลยากไหมครับคุณนะ
ไม่ยากนะครับถ้าเรา เซตค่าต่างๆไว้โอเคแล้วอ่ะ มันก็ปล่อยเขาได้เลยเพราะเราตั้งค่าไว้แล้วแล้วเครื่องเขาจะทำงานเองหรือเราจะปลูกแบบว่าไม่ต้องใช้น้ำวนก็ได้
อืม อืม อืม
นะครับเป็นปลูกให้เขามีน้ำแล้วเราคอยควบคุม ปริมาณธาตุอาหารควบคุมแสงควบคุมความชื้นสัมผัสก็พอแล้วครับ
ครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดน้ำเหวี่ยงด้วยระบบเทคโนโลยีผ่านมือถือให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
ใช่ครับ อ่า
อ่าเป็นทำยังไงครับอืม
เดี๋ยวผมเปิดก่อน ก็แค่เราก็กดเปิดจากไอแอปมือถือเนี่ยครับมันก็เปิดละ อันนี้คือเปิดนะครับ
ครับผม ง่ายแค่นี้เอง
ง่ายมากกระดิกนิ้วเก๊ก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 ได้ละ
<laughs> อยู่ที่ไหนก็เปิดได้ทำได้นะครับส่วนในระบบตรงเนี้ยมันมัน
จบ ทำได้ใช่ครับ
โหลดยากไหมหรือว่าโปรแกรมเนี่ยมันยากไหมครับตรงนี้
ไม่ไม่ยากครับเขามีเขามีโปรแกรมสำเร็จรูปให้เราโหลดอยู่แล้ว
อ่า อืม
เราแค่ซื้ออุปกรณ์ของของแอปเนี้ย
ครับ อืม
มาลิงก์กับเขา
อืม
แล้วขอให้มีอินเทอร์เน็ตก็พอแล้วครับ
อืม ครับ
ก็ลิงก์ได้ในมือถือมีมือถือมีอินเทอร์เน็ตก็ทำงาน
มีสัญญาณเน็ตในมือถือทำได้นะครับแล้วการให้น้ำเนี่ยมันมีบอกระยะเวลาไหมครับในมือถือเนี่ยเราสามารถกะระยะเวลาได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับ เราสามารถตั้งได้ตั้งได้ตั้งเป็นหนึ่งชั่วโมงหรือทุกทุกห้าชั่วโมงหรือเวลาไหน
อืม ครับ อืม
หรือว่าถ้าอุณหภูมิสูงแค่ไหนให้เขาเปิดได้หมดเลยครับ
ครับ
ทำได้หมดเลยนี่เดี๋ยวผมปิดก่อนเนาะ
อ่าปั๊บ
ไม่
ปึ๊บ
หยุด
พอละ
งานนิดเดียว
ให้น้ำแค่นี้พอครบชั่วโมงแล้วครับท่านผู้ชม
ใช่ครับง่ายมาก
เนี่ย แค่นี้เองครับก็สะดวกสบายนะครับ
ใช่ครับ
ก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าสวนตลอดเนาะอ่าเราอยู่ที่ไหนเราก็ทำได้
ครับ
อ่า
แล้วก็จะมีตัวบาร์โค้ดดูไหม
อ่าตัวตัวบาร์โค้ด
คิว คิว อาร์ code เนี่ยครับเราเราผมก็ทำแค่ง่ายๆทำแค่ Google Form ออกมาครับ
อืม
แล้วก็เอาเป็นพอทำ คิว อาร์ code ออกมาได้แล้วเราก็เอา มือถือไปไปไปสแกน
ครับ
ปุ๊บอย่างเงี้ย
อืม
ปุ๊บเขาก็จะให้เราใส่ค่า อ่าอย่างเงี้ยว่า อันนี้
อืม
บันทึกสวนเนี่ยต้นรหัสนี้นะ
มันจะขึ้นโชว์เลย
พันธุ์อะไร ใช่แล้วเราก็ใส่ค่าไปว่าเราทำอะไรสมมุติวันนี้เรามา
อืม อืม
รดน้ำรดน้ำกี่ชั่วโมง
อืม อืม
หรือว่าใส่ปุ๋ยอะไร หรือว่าพ่นยาอะไรหรือว่าเขาเป็นโรคอะไรเราใส่ไปได้หมดเลย
ใส่ข้อมูลในนี้เลย
ใช่ครับหรือว่าเขามีออกดอก เท่าไหร่ต้นนี้ไว้กี่ลูกอะไรเงี้ยครับใส่เก็บเป็นเก็บข้อมูลไว้
ครับ เก็บข้อมูลไว้แต่ละปีเพื่อให้เราได้รู้
แต่ละปี ใช่แล้วค่าที่ได้แล้วก็ไปพลอตเป็นกราฟเป็นเทรนของแต่ละต้นแต่ละปีมันเป็นยังไงอันนี้ก็สามารถช่วยให้เราทำนายผลผลิตแต่ละครอบแต่ละปีได้
นะ อ่า อืม อืม อืม
ไม่มากก็น้อย
ครับ
คือก็เป็นตัวช่วย
ท่านผู้ชมนะครับก็ได้ชมไปแล้วนะครับกับฟาร์มจันเรืองกับคุณนัทนะครับ
ครับ
บอกเลยว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่นี่สามารถไปควบคู่ใช้กับทางด้านการเกษตรได้ด้วยเห็นไหม
ใช่เขา
อ่า
เขาจะใช้ในสิ่งที่ คุณนัทเขาได้เรียนมา
อืม อืม
กับสิ่งที่ บ้านเขามีอยู่แล้ว
ใช
นำมาประยุกต์ใช้ด้วยกัน
่ ครับเพราะว่าคุณนัทจบด้านวิศวกรโอ้โหโดยตรงเลยนะครับ
ใช่ครับ
นำมาประยุกต์ใช้กับที่สวนของเขากับคุณพ่อ
ใช่ครับ
นะครับคุณพ่อเขาก็เล่าเรื่องบอกว่าโอ้โหลูกชายนี่จบวิศวกรมานี่ก็นำนำเทคนิคเทคนิคของการเป็นวิศวกรเนี่ยมาปรับใช้ในการ ทำเขาเรียกว่าทำทำเทคโนโลยีสมัยใหม่เนาะ
ใช่ครับควบคู่ไปกับการเกษตร
อืม ใช่ตรงเนี้ยครับแล้วก็ลงตัวด้วยโอ้โห นะฮะแล้วก็วันนั้น วันนั้นนะครับที่เราลงในพื้นที่เกษตรนะครับไปที่สวนทุเรียนเขาก็จะมี คิว อาร์ code เนาะ
ใช่ครับมี คิว อาร์ code บอก
อืม
อายุของ
ต้นทุเรียน
ต้นทุเรียนต้นนี้
อ่า ครับ ว่ามีอายุเท่าไหร่ยังไงแต่ละต้นนี่เขาดูได้เลยถึง พยากรณ์อากาศด้วย
ใช่ครับดูได้ยันสภาพอากาศทุกอย่าง
อ่า อ่า ว่าแต่ละปีทุเรียนนี่ออกดอกช่วงเวลาไหนอ่าควรให้น้ำตอนไหน แล้วก็ค่าค่าของดินด้วยค่าของดิน คือประมวลได้หมดอ่ะ
เป็นการเก็บสถิติทุกอย่าง
เออ
ของ
ใช่
สวนทุเรียนสวนนั้นของคุณนัทอะครับ
ใช่ครับผมเนี่ยนะฮะก็ถือว่า เป็นเป็นเป็นสิ่งที่การนำเอาความรู้หรือว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่มาควบคู่ใช้กับทางด้านการเกษตรของของอ่าสวนคุณนัทเขาเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยออกมาออกมาตรงตามฤดูกาลแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีด้วย
ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ที่สวนของคุณนัทนี่มีการแปรรูปผลไม้
อืม แปรรูปอืมใช่เลย นะฮะ เขาเอา ผลไม้ในสวนมาแปรรูปเป็น
ขนม
ขนมคุกกี้
ใช่ครับ
นะครับบอกเลยว่าวันนั้นเราไปชิมอร่อยมากจริงๆนะครับ
ซื้อกลับมาด้วย <chuckles>
<laughs> ครับผมนะฮะ ก็เนี่ยครับก็เป็นเรื่องราวต่างๆนะครับของ ภาพบรรยากาศเก่าๆนะครับที่เราลงพื้นที่นะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจเนาะ
ใช่ครับ
ที่ได้ลงพื้นที่ไปถ่ายทำในของแต่ละภูมิภาคของภาคตะวันออก
ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดาวเรืองนี่ที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับอืมก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ได้นำ ความรู้ใหม่ๆเนี่ยให้ให้ท่านผู้ชมได้ได้เห็นกันว่าสามารถไปปรับวิธีการปลูกยังไงสามารถไปปรับในเรื่องของการทำเกษตรยังไงได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วในเรื่องของการส่งออกนี่ก็สิ่งสำคัญเลยที่ให้ท่านผู้ชมได้ดูคือกล้วยไม้นี่กล้วยไม้นะครับเอาเป็นไม้ประดับก็ได้สวยงามนะครับส่งออกก็ได้ราคาสูงอีก
ใช่ครับ
นะครับและที่สำคัญเลยสิ่งที่ น้องแบงค์อ่ะไปถ่ายที่สวนจันเรืองเนี่ยมีความรู้สึกยังไงอีกตรงนี้
ก็ดูแบบ
อืม
ตอนแรก
อ่า
ได้ยินมาเกษตรวิศวะ
อ่า อืม
มันก็แบบ ผมก็รู้สึกแบบ เออ ก็มีเยอะแยะ ก็ Young Smart Farmer เนาะ
อ่า
แต่ผมคาดไม่ถึง
ครับ
ว่าแบบ ถึงขั้นใช้เป็นแอปพลิเคชันควบคุมเกือบทุกอย่าง
อืม ใช่
ของสวน
ครับ
เป็นอะไรที่แบบ เออแปลกใหม่ดี
อ่า ใช่เหมือนกันฮะพี่ก็เข้าไปนึกว่าแบบ เอ่อ ใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีจะใช้ได้เยอะขนาดไหนจะใช้แบบเพิ่งเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องจักร คิดว่าใช้แบบเครื่องจักร อะไรอย่างงี้เออ
เออแต่ว่าอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาสามารถใช้ได้จริงแล้วก็ได้ได้ผลและเห็นผลลัพธ์ที่ดีด้วยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมสำหรับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของภาพบรรยากาศนะครับการลงพื้นที่ถ่ายทำรายการเมืองไทยเมืองเกษตรนะครับ
ครับ
ที่พาท่านผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศเก่าๆนะครับที่ ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นเนาะนะครับ
ใช่
แล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนอีกนั้นก็เดี๋ยว <laughs> เอาไว้เดี๋ยวเราต่อเลยต่อเลยเดี๋ยวไปคัดเอา ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศเก่าๆนะครับที่เราได้ลงพื้นที่ในการถ่ายทำรายการเมืองไทยเมืองเกษตรนะครับทั้งผมทั้งสองคนนะครับน้องแบงค์แล้วก็ผมอนุวัฒน์นะครับว่าวันนี้นะครับก็มีภาพนะครับที่ประทับใจในการลงพื้นที่นะครับในการทำเกษตร แล้วในโอกาสหน้าจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนอีกนั้นนะครับต้องรอติดตามชมกันนะครับท่านผู้ชมครับและในวันนี้นะครับเราสองคนนะครับจากรายการเมืองไทยเมืองเกษตรนะครับผมอนุวัฒน์แสงสดครับแล้วก็น้องแบงค์พิพัฒน์นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับในโอกาสหน้าจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนอีกนั้นต้องรอติดตามชมครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตร เมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเมืองเกษตรเมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดีเมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร